นึงเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็มาทีนึงก็วันอังคารนะคะ เพราะว่าวันจันทร์ไม่ว่างค่ะ เล่นโหมด10 10ไหมอะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ให้แจก contact อะไรในนี้ใช่ไหมคะ พี่เอสอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ เดี๋ยวเปิดให้ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา อยากฟังเพลงอะไรไหมเดี๋ยวเปิดให้ วันอังคารใส่ชุดสีอะไรดี ใช่
สวัสดีขบวนคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ตุ๊กตามากเลยพักนี้ แต่ก็เห็นบางคนโพสไอจีลงแนะนำตัวเองอยู่นะคะ ใช่ใช่บางคนโพสต์อยู่แต่ว่าเขาบอกว่าในไลน์ห้ามแจก ในไลน์แต่ว่าถ้าเป็นพวก moment ถ้าไม่โดนเขาลบอะไม่เห็นก็คงได้นะคะคิดว่า อาจจะต้องแบบไปโพสต์ที่แบบข้างหน้า moment อะไรเงี้ยเออจริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวแนวตุ๊กตาอยู่แล้วค่ะ วันอังคารแต่งชุดอะไรดี
ยังไงอะเดินเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้
อยากใส่เสื้อ crop อะแต่กลัวว่ามันจะโป๊เกินไปอะ
จะโดนหาว่าคอเราล้อกันตายต้องตายแต่เสียดายมันตามส
แล้วหน้าเหมือนตุ๊กตาปะล่ะพี่โดน
จะให้เขาลูกเราเมาดีหรือว่าจะเป็น
ในโอลี่ ไม่มีโอลี่ นี่สรุป F ชุดตามพี่ ไม่ได้ F ค่ะ ไม่ได้ F ค่ะพี่ ไม่ได้ F ก็คือถ้าซื้อ4-5ชุดก็ประมาณ1,000อะค่ะ ประมาณ1,000เดี๋ยวถ้าเกิดพี่เวลลี่ support อะไรเงี้ยก็ได้เดี๋ยวสั่งถ้าเกิดว่า อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าพี่วิลลี่บอกว่าเออซื้อมาเองอะไรอาจจะไม่ซื้อเพราะว่าเราก็ชุดเยอะอยู่แล้วค่ะ รอพี่วิลลี่ support เมื่อวานคือพี่วิลลี่เขามี IG อยู่แล้วค่ะก็เมา ก็เมื่อวานเนี้ยชุดพี่ดนไปดูใน story ฟินนี่ดิอันนั้นนะเมื่อวานชุดนั้นแหละ ไม่ก็ไปดู IG ก็ได้ค่ะ ไม่ไปดู IG ก็ TikTok TikTok เป็นอะไรก็ไม่รู้โดนปิดกั้นอะคนไม่เห็นเลยอะ อ๋อที่จะ F ก็คือชุดเดียวกับที่ story ค่ะมันมีสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองอะไรเงี้ยพี่วิลลี่ก็บอกซื้อทุกสีเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หาเสื้อในใส่ยากค่ะต้องใส่เสื้อในแบบแปลก เพราะว่าใส่บาร์มันจะเห็น อ่ะ
I just wanna เป็นแฟน you.
เจ็ดสี <laughs> แต่ถ้าเราแต่งชุดแบบว่าอะไรเงี้ยมันก็จะโป๊ไปเนาะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา
ก็ไม่รู้จะใส่ชุดสีอะไรด
ไม่ยอมีแหกตาดูเวลาหรือไง
ชุดมันมีเยอะเลือกไม่ถูก
คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า
วันนั้นใส่ชุดสีชมพูยูทก็บอกมันเหมือนตุ๊กตา
รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น
นางฟ้าเกินไป
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้
ใส่เสื้อกล้ามใส่เดี่ยวอะไรอย่างงี้ได้ไหมอ่ะ
รีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา เอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา
โอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวยุใจแตก
ขอโทษนะครับ แฟนคุณขอพัก พักพักพักแฟนคุณขอพัก
เดี๋ยวยุใจแตก
พักพักพักแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณได้นอก
เพราะ
นอกนอกนอกแดกดันดักตอก ตอกตอกตอก
มีนะรูปชูรูปชนนิสิตแต่ลงในโมเมนต์นะมีอยู่นะ
รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน
พี่เอ็ดช่วงเที่ยงคืนพี่เอ็ดนอนยังอะน้องฟินใส่คงจะสวย
เล กินเป็นธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมจนเต็มอัตราจุดจบของสุราขอพัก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 ได้เวลาขอพัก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 พั
มีนะจะให้ใส่ปะล่ะวันอังคารจะได้ใส่มา วันอังคารจะได้ใส่มา ดีด้วยไม่ต้อง
ก
แต่ว่าคงใส่ตรง แต่ว่าคงใส่ตรงสายตามหาลัยไม่ได้นะคะก็คงแบบเป็นชุดแบบว่าชุดนิสิตแบบว่าติดกระดุมธรรมดานะคะคงใส่ตาไม่ได้ เพราะคนมันเด็กอ่ะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
ริ้วรอยยังไม่มีเลยเนี่ย
ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา
ต่างชาติมาแล้ว
ไม่ยอมแหกตาดู เวลาหรือไง
Thank you for me
คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่
กำลังคิดว่าทำ Foxy Eye ดีไหม
6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
ถ้า Foxy Eye ตาก็จะชี้ขึ้นอย่างเงี้ย
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย
มันจะตลก
ไม่นานละก็โทรกลับมา เอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ
นี่ไงท่าเต้น
ขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ
พี่โดนบอกว่าช่วงนี้ฟินแต่งตัวเหมือนตุ๊กตาเกินไปเหรอ แล้วมันเหมือนตุ๊กตาไหมอ่ะ บางคนเอามนแต่งหน้าบางคนมาออนแต่งหน้าไปแต่งหน้าไม่ได้เดี๋ยวแหกตาติดถึงตายุตกใจ
แดกดันสัตว์
ให้เห็นตอนสวยดีกว่า
รีบมา รับ
แต่อันนี้ก็ไม่ได้แต่งขนาดว่าจัดเต็มเหมือนพิตตี้นะคะเพราะว่า พี่วิลลี่เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจอะค่ะก็บอกพี่วิลลี่บอกว่าจะมาออนตอนทุ่มนะแต่ว่ามาก็เกือบ3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาคงแบบว่ามีธุระ
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
เขาคงแบบว่ามีธุระหรือเปล่าเพราะว่ามันเสาร์อาทิตย์เขาอยู่กับครอบครัวหรือเปล่า
น็อกน็อกแดกดัน
เมื่อวานก็เมากับพี่วิลลี่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มารับก่อน
พี่วิลลี่เขา